พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันถึงความเคลื่อนไหวของวงการรถมินิสปอร์ตในเมืองไทย ซึ่งก่อนหน้านี้มีเพียง สอง ค่ายก็คือ Honda MSX หนึ่งสองห้า และ Kawasaki เค เอส อาร์ ปัจจุบันนี้นะครับก็มี สอง ค่ายใหม่เข้ามาร่วมจอยด้วยก็คือ GPX Demon และ Benelli TNT หนึ่งสามห้า นี่คือมินิสปอร์ตโฉมใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไปที่งาน Motor Expo สองพันสิบห้า สี่ค่าย สี่รุ่นนะครับของมินิสปอร์ตในเมืองไทยนั้นจะเป็นอย่างไรในปีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่านี่คือการปะทะกันครั้งสำคัญของวงการรถมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย ก่อนหน้านี้นะครับ MSX หนึ่งสองห้า สามารถสร้างปรากฏการณ์ถล่มทลายด้วยยอดขายที่สูงเกินกว่า หนึ่งหมื่น คันต่อเดือนทำลายสถิติของ เค เอส อาร์ ลงไปอย่างราบคาบนะครับมีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาถึง MSX หนึ่งสองห้า รุ่นใหม่โฉมใหม่ของปี สองพันสิบหก นี้จะมีหรือไม่บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าห้ามกระพริบตาในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้นะครับ Honda จะมีการแถลงนโยบายประจำปี ซึ่งจะมีการแนะนำรถรุ่นใหม่เข้าสู่ตลาด หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นรุ่น MSX หนึ่งสองห้า โฉมใหม่ก็เป็นได้ ดังนั้นนะครับต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า Honda เปลี่ยนแปลงรูปแบบดีไซน์ของ MSX หนึ่งสองห้า หรือจะเป็นการปรับเพียงแค่ Minor Change สีสันใหม่เท่านั้น อีกไม่กี่วันข้างหน้าคงได้ทราบกันแล้วครับ สถิติของการจำหน่าย MSX หนึ่งสองห้า ที่ทำได้เกินกว่า หนึ่งหมื่น คันต่อเดือนนั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นสถิติที่สูงที่สุดในกลุ่มรถสปอร์ตของเมืองไทย ยังไม่เคยมีรุ่นไหนนะครับที่สามารถทำได้ขนาดนี้มาก่อน ต้องมาตามดูกันครับว่า Honda จะมีการปรับโฉมของ MSX หนึ่งสองห้า หรือไม่ หรือจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาขายควบคู่กับ MSX หนึ่งสองห้า ต้องติดตามกระแสข่าวให้ดี หลายคนที่สอบถามเข้ามาถึง MSX หนึ่งสองห้า Scrambler นะครับรถต้นแบบที่เกิดขึ้นที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์นั้นจะมีโผล่ที่เมืองไทยของเราหรือไม่ ติดตามกระแสข่าวกันให้ดีๆครับในช่วงเดือนมกราคมนี้ คาวาซากิกับการสานต่อความสำเร็จของ เค เอส อาร์ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานั้นด้วยรุ่น แซด หนึ่งสองห้า ต้องบอกเลยครับว่านี่คือสิ่งที่คาวาซากินั้นกำลังท้าทายตลาดเป็นอย่างยิ่ง การเปลี่ยนโมเดลจาก เค เอส อาร์ นะครับด้วยการล้มเลิกการจำหน่าย เค เอส อาร์ และมาเป็น แซด หนึ่งสองห้า ในครั้งนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถือว่ามีความแตกต่างจากเดิมอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องของราคารถที่มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นถึง หนึ่งหมื่น บาท จาก หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เป็น เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นับเป็นราคาที่สูงขึ้นอย่างมากมาย และมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการขายใหม่ ดังนั้นต้องมาดูกันครับว่ากระแสของ แซด หนึ่งสองห้า กับราคาใหม่นี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคาวาซากิที่ได้วางเป้าการขายไว้นะครับประมาณ สองพันห้าร้อย คันต่อเดือน รวมแล้วก็ประมาณ สามหมื่น คันต่อปี นับเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับเทียบเท่ากับ เค เอส อาร์ ในช่วงพีคสุดของ เค เอส อาร์ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ ต้องมาดูกันว่า แซด หนึ่งสองห้า จะทำได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับ การเปิดตัว แซด หนึ่งสองห้า ในครั้งนี้ยังมีคู่แข่งหน้าใหม่เกิดขึ้นนะครับทั้ง GPX Demon ที่สามารถสร้างยอดขายได้เกินกว่า เค เอส อาร์ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา รวมถึง Benelli TNT หนึ่งสามห้า ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี สูบเอียง พร้อมด้วย Trellis Frame นะครับหรือว่าเฟรมถัก ดังนั้น แซด หนึ่งสองห้า ต้องมีการทำกิจกรรมการตลาดเพื่อผลักดันนะครับให้สามารถต่อสู้กับคู่แข่งขันได้ทุกค่ายในขณะนี้ ต้องบอกเลยครับว่าแต่ละค่ายไม่ธรรมดา ในขณะที่ Honda MSX หนึ่งสองห้า ยังคงแข็งแกร่ง GPX Demon นะครับทำสถิติการขายสูงขึ้นเรื่อยๆ และ Benelli TNT หนึ่งสามห้า ก็มาด้วยจุดขายที่ร้อนแรง แซด หนึ่งสองห้า จึงกลายเป็นโมเดลที่ดูเหมือนจะนะครับมีแต้มต่อที่น้อยกว่าคู่ต่อสู้ สิ่งที่หลายคนเป็นห่วงก็คือเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ครับ จากการที่มีผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ซื้อรุ่น แซด หนึ่งสองห้า ไปขับขี่แล้ว ปรากฏว่าทำ top speed ได้ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น เป็นอะไรที่หลายคนนั้นไม่อยากจะเชื่อ คงต้องมาดูกันต่อไปครับว่าด้วยราคา เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับ top speed ไม่ถึงร้อยนั้นจะเป็นอย่างไรกับ Kawasaki แซด หนึ่งสองห้า ในครั้งนี้ ค่ายน้องใหม่ที่มาแรงอย่างมากในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานี้ก็คือ GPX กับรุ่น Demon นะครับนี่คือมอเตอร์ไซค์มินิสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ได้มีการนำรูปโฉมดีไซน์ของ Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า มาปรับไซส์ย่อส่วน กลายเป็นรุ่น Demon ที่หลายคนนั้นนะครับอยากได้มาครอบครอง ตลอดช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมานั้นยอดขายของ Demon เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จาก สามร้อย คันต่อเดือนกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย คันต่อเดือน สูงกว่า เค เอส อาร์ อย่างที่หลายคนไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น GPX Demon นั้นนะครับมีจุดเด่นเรื่องของรูปแบบดีไซน์ที่สวยงามล้ำสมัย เครื่องยนต์สูบนอน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับพื้นฐานธรรมดาทั่วไปเหมือนกับรุ่นของ MSX หนึ่งสองห้า และ แซด หนึ่งสองห้า ในขณะนี้ แต่โดดเด่นด้วยเรื่องของดีไซน์และราคาที่เย้ายวนใจ เปิดตัวที่งาน Motor Expo สองพันสิบสี่ นะครับหนึ่งปีเศษที่ผ่านมานั้นต้องถือว่า GPX Demon ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย จากราคาเริ่มต้นในการจับจองนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ปรับเป็นราคาปกติอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และก็ล่าสุดครับ Motor Expo สองพันสิบห้า ที่ผ่านมานั้น ปรับราคาเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน กลายเป็น ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท นี่คือราคาที่หลายคนบอกว่ารับได้กับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทยอีกยี่ห้อหนึ่ง ที่ได้มีการนำดีไซน์จาก Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า มาปรับ แล้วก็ทำเป็นรถมอเตอร์ไซค์มินิสปอร์ตที่สวยงามลงตัว จากกระแสที่เกิดขึ้นกับ Demon นั้นเป็นการยืนยันชัดเจนว่าคนไทยยุคใหม่นะครับมีเส้นทางเลือกของตัวเอง ไม่ยึดติดกับแบรนด์มากเกินไป GPX เป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับแต่ว่าหลายคนก็เทใจให้ ดังนั้นวงการมอเตอร์ไซค์ในอนาคตนะครับจะมีการเปิดรับแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างมาก ถ้าหากว่าแบรนด์นั้นสามารถที่จะนำสินค้าที่ถูกใจโดนใจผู้ใช้คนไทยสำหรับปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้นะครับ Demon จะยังคงร้อนแรงต่อไปหรือไม่ แซด หนึ่งสองห้า จะสามารถโค่นล้ม Demon ลงได้หรือเปล่า รวมถึง TNT หนึ่งสามห้า น้องใหม่ล่าสุดอีกค่ายหนึ่งนะครับจะสามารถเอาชนะ Demon ได้หรือไม่อย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ ค่ายน้องใหม่ล่าสุดที่มีการเปิดตัวมินิสปอร์ตของเมืองไทยก็คือ Benelli กับการนำเสนอรุ่น TNT หนึ่งสาม สามสิบห้า มินิสปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี เครื่องยนต์สูบเอียง โดดเด่นในชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี สี่ดวงด้านบนนะครับ แล้วก็มีไฟตาเพชรด้านล่าง เป็นไฟ สอง ชั้น พร้อมด้วย upside down หน้าขนาดใหญ่ แกนโช้คอัพ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้าหลัง โครงถัก ท่อไอเสียปลายคู่นะครับ รวมถึงไฟท้ายไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นี่คือดีไซน์ของมินิสปอร์ตยุคใหม่ จากค่ายเบเนลลี่ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างมากในขณะนี้ ว่าจะสามารถนะครับต่อสู้กับ GPX Demon ได้หรือไม่ หรือจะปีนขึ้นไปต่อสู้กับ Z หนึ่งสองห้า และ MSX หนึ่งสองห้า ของ Honda นี่คือปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า กับการปะทะกันของ สี่ ค่ายมอเตอร์ไซค์มินิสปอร์ตของเมืองไทย เบนเนลลี่วางราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แพงกว่า GPX Demon ประมาณ ห้าพัน บาทด้วยกันครับ แต่ว่าจุดเด่นนั้นมีมากกว่าหลายจุดด้วยกัน เครื่องยนต์สูบเอียง สี่ วาล์ว พลังแรงม้าที่เหนือกว่า อัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมกว่า ความเร็วปลายที่เหนือกว่า จะสามารถนะครับเอาชนะคู่แข่งทุกค่ายได้หรือไม่ นี่คือโจทย์คำถามสำคัญของปีนี้กับการต่อสู้ในกลุ่มของรถมินิสปอร์ตของเมืองไทย ผู้บริหารของเบเนลลี่นะครับวางเป้าหมายการขายรุ่นนี้ไว้อยู่ที่ประมาณปีละ สองหมื่น คัน แม้ดูเหมือนว่านะครับ ที เอ็น ที หนึ่งสามห้า จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ทุกด้าน ทั้งเครื่องยนต์ อัตราเร่ง แรงม้า แรงบิด สูบเอียง สี่ วาล์ว โครงถัก ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว แอล อี ดี upside down หน้าขนาดใหญ่ แต่นั่นยังไม่ใช่คำตอบครับว่า ที เอ็น ที หนึ่งสามห้า จะสามารถเอาชนะค่ายอื่นได้หรือไม่ ยอดขายแต่ละเดือนจะเป็นตัวชี้วัดอีกไม่กี่เดือนนับจากนี้ไป คงทราบผลกันอย่างแน่นอน เอาละครับเวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้ว ติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ